ไทยที่เชื่อว่าทั้งประเทศเฝ้าดูแมตช์เรามาถึงแมตช์นี้เรามาไกลและทุกคนมาด้วยใจนะคะ วันนี้นะคะเราสูญเสียพ่อของตองนะคะ ซึ่ง ท่านเสียไปวันนี้นะคะ และตองก็อยู่กับเราที่วันนี้นะเป็นประตูสำรองนะคะพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนนะคะ จะเล่นให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ เรามาถึงจุดนี้นะถึงรอบชิงเราต้องการได้แชมป์กลับไปเป็นของขวัญให้คนไทยขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนนะคะทำให้ได้นะคะเจ๊
พวกเรามาวันนี้ พวกเรามาไกลแล้ว แล้วก็ อยากจะบอกว่า พวกเราแม่งเก่งมากๆนะเว้ย เราไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองอย่างเดียว เราเล่นเพื่อชาติเล่นเพื่อครอบครัว เล่นเพื่อคนไทย แล้ววันนี้ เราจะเล่นเพื่อพี่ตอง เราชัยชนะให้ได้ไปเอาไปสู้ด้วยกันพร้อมนะ1 2 3
กราเนี่ยเราเล่นอีกครั้งหนึ่งกับอินโดนีเซียนะคะก็ หวังว่าจะนำถ้วยนี้กลับไปให้เป็นของขวัญคนไทย แล้วก็ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ได้รับเกียรติอย่างสูงมากนะในการที่ได้มาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลผู้ชายชุดใหญ่ อาจจะเป็นผู้หญิงคนแรกเลย ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่นะทั้งทางสมาคมนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ให้เกียรติแป้งนะแล้วก็ ดีใจที่ ตั้งแต่รับตำแหน่งมานะตั้งแต่เลือกโค้ชมาเลือกมาโน่มา ก็อาจจะค้านสายตาแฟนบอลไทยหลายๆคนนะคะวันนี้ก็อาจจะพิสูจน์ได้นะว่า ด้วยความพยายามเนี่ยเราก็มาถึงจุดนี้นะตอนเลือกกัปตันเจชนาธิปเป็นกัปตันนะคะก็เจเองก็ตอนที่แป้งเลือกเนี่ยเจยังไม่ทันรู้ตัวเลยเพราะตอนนั้นเขาเล่นเขายังแข่งซ้อมอยู่ในสนาม ก็โทรมาบอกว่าพี่แป้งเลือกผมจริงเหรอบอกว่าเลือกจริงๆเจเพราะว่าเจเล่นทีมชาติครั้งแรกปี 2012 ในถ้วยนี้ถ้วยซูซูกิคัพนะแล้ววันนี้เจเองก็ทำสำเร็จนะคะเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วก็เป็นกัปตันทีมที่ สมภาคภูมินะคะมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากนะคะทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยกวินนะคะกวินเนี่ยตองเนี่ยสูญเสียคุณพ่อของเขาไปเมื่อตอนบ่าย 3 โมงนะคะด้วยโรคมะเร็งนะคะก็ในทีมเราก็ ตัดสินใจกันนะคะว่าคือตองนี่บินกลับไปดูคุณพ่อครั้งหนึ่งก็บินกลับมาใหม่ในทีมเราก็ตัดสินใจว่าถ้าวันนี้เราโชคดี แล้วก็ ถ้า ตัดสินใจหน้างานเลยถ้าโชคดีแล้วก็ถ้า เรายิงนำได้เราจะเอากวินลงเล่นนะคะเพื่อให้ เรามีการพูดถึงในห้องกันนะว่าเราอยากให้ตองเล่นวันนี้นะคะก็ มันเป็นความรู้สึกของนักบอลทีมชาติทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็ พูดกันนะคะว่าอยากให้พี่ตองลงเล่นแมตช์นี้ด้วย นะคะ ก็มัน คือมันปลื้มปริ่มตั้งแต่ตอนแมตช์ที่ผ่านรอบ semi-final ที่เราเล่นกับเวียดนามไปนะเพราะว่า อย่างที่แป้งบอกนะคะแป้งมารับตำแหน่งในช่วงที่หลายคนมองอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตบอลไทยนะคะ คือ ranking เองเนี่ยก็ทุกคนก็อยากจะพัฒนากีฬาฟุตบอลนะคะ แล้วก็มัน แต่คราวนี้มันดีที่ว่าเรารวบรวม นักเตะทั้งรุ่นที่อยู่เล่นอยู่ทีมชาติ ชุดเก่าหลายคนไม่ว่าจะเป็นอุ้มธีราทรมุ้ยธีรศิลป์แดงดา แล้วก็อย่างอาเจชนาธิปเขาก็มาตอบรับทันทีที่ชวนนะคะแล้วก็ยังมา mix กับ หลายคนแหละอยู่ในชุดเก่าสารัชอยู่เย็นทิติพันธ์ม่วงจันทร์นะคะ นฤต้นนฤบดินทร์นะคะแล้วก็มา mix กับมันเป็นการผสมระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วก็เราอยู่กันอย่างครอบครัวทีมชาติไทยจริงๆนะมา mix กับรุ่นพวกสุภชัย